สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ
แกะกล่องเครื่องพิมพ์พกพานะครับ ยี่ห้อ Peripage รุ่น A6 ฮารา สีขาวน่ารัก ได้อยู่คือได้อยู่ <laughs> not bad อ่ะ พอใช้นะครับฟึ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 บเห็นสีปะ สีมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าการที่แบบเล็บมัน ถูไถไปบนกระดาษเนี่ยมันเกิดความร้อนนะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการ gayget ทางช่อง IT Everytime และ108share นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องแอบแกะไปแล้ว <laughs> ลืมไปว่ามันต้องถ่ายวิดีโอเป็นหลักฐานด้วยนะเผื่อมีแบบของไม่ครบนั่นนี่อะไรอย่างงี้ พอดีร้านนี้เขามีของแถมเยอะนะครับ แกะกล่องเครื่องพิมพ์พกพานะครับ ยี่ห้อ Peripage รุ่น A6 จริงๆเรามีเครื่องนี้อยู่แล้ว แต่ว่ามันอยู่ที่ระยองนะครับ แล้วคราวนี้ให้เพื่อนหาให้แล้วเขาหาไม่เจอเนาะแล้วเราจำเป็นที่จะต้องใช้นะ เพราะว่าก็แบบเริ่มขายของออนไลน์ แล้วมันก็แบบดันมีออเดอร์เข้ามานะ แล้วแต่ละครั้งที่มีออเดอร์เข้ามาก็คือต้องแบบไปเปิดคอม เปิดเครื่องปรินเตอร์ต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะลำบากยากเย็นหากระดาษมาตัดกระดาษ แปะสกอตเทปอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลย ตัดสินใจซื้อก็ได้ว่าเพราะว่าอันนั้นยังไงก็ได้มาฟรีนะครับอ่ะอันนี้ก็อยู่ที่ราคา กลมๆเลยนะ ปัดขึ้นนะครับ 900 นะ ก็โอเคแหละนะครับ ถามว่าทำไมถึงเลือกรุ่นนี้ก็เดี๋ยวพูดไปแกะไปเนาะเหมือนเดิมนะฮะรำคาญเสียงจักจั่นนิดนึงนะครับ นี่คือใช้ไมค์แล้วนะ แต่ว่ามันดังมากอะเสียงมันก็เข้าอยู่ดีนะฮะแล้วมันเป็นเสียงคลื่นความถี่ระดับไหนของมันก็ไม่รู้คือมันแบบว่าแทรกสอดเก่ง <laughs> อ่ะ ก็ก่อนที่จะซื้อนะครับ ก็หาข้อมูลเป็นเครื่องที่มันปริ้นหน้ากว้างกว่านี้เนาะเพราะว่ากล่องพัสดุที่เราส่งส่วนใหญ่อะมันขนาดใหญ่นะครับใหญ่กว่านี้กล่องต้นไม้อะแล้วคราวนี้มันจะมาปริ้นสติกเกอร์เล็กๆ ถามว่าเล็กๆอ่ะบาร์โค้ดมันสแกนได้ไหมก็สแกนได้นะครับ แต่ว่า ในส่วนของที่อยู่ลูกค้ามันไม่ชัดอะไรเงี้ยเนาะเราก็เลยหาต่อไปว่าเอ๊ะมันมีวิธีแก้หรือเปล่านะฮะก็คือใช้เครื่องที่แบบหน้าเล็กๆ แบบเนี้ยหน้าแคบๆเนี่ยนะฮะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้มันแบบปริ้นตัวใหญ่ขึ้นได้อะไรเงี้ยปริ้นฉลากที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับ ซึ่งก็มีนะครับ เราก็เลยจัดไปสิครับรออะไร <laughs> อ่ะอันนี้ก็คือเป็นของแถมนะครับ ก็เป็นกระดาษสติกเกอร์นะครับ แถมมาทั้งสิ้นกี่ม้วนเนี่ย1 2 3 4 3 3 4 12อุ้ย12ม้วนเลยเหรอ <laughs> เยอะมากนะครับ หอมแดงกระเทียมครับหอมแดงกระเทียม12แผ่นไม่แน่ใจว่าเป็นสติกเกอร์หรือเปล่าแต่ว่าถ้าจากข้อมูลในคำโปรยในชื่อสินค้าใน Shopee มันเป็นสติกเกอร์นะ เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ขายนะก็ซื้อมาใช้นะครับแต่ว่าถ้าใครอยากได้วาร์ปของร้านนี้ก็อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มันจะแถมเคสด้วยนะครับจริงๆก็เขาก็คงบวกราคามาแล้วแหละแต่ว่าก็น่าจะถูกกว่าไปซื้อแยกนะครับเราเลือกเป็นเคสสีฟ้าเนาะ แอบเสียดายนิดนึงคือเราเลือกเป็นตัวเครื่องสีขาวนะครับซึ่งตอนนี้ มันมีเครื่องหลายสีใช่ไหมแต่เราก็มองว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยนสี ก็เปลี่ยนเคสเอาก็ได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ไม่ควรไปสิ้นเปลืองนะ <laughs> เลือกเป็นเครื่องสีขาวมานะฮะแล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เครื่องสีขาวแล้วมาเลือกเคสที่เป็นสีสีอะไรเงี้ยมันก็จะแบบสลิ่มนะครับมันจะแบบไม่คุมโทนอะไรเงี้ยก็เลยเลือกเป็นสีคลาสสิกคลาสสิกนี่แหละสีขาวนะครับ Peripage Mini A6 Printer Mini Printer Mini A6 มันไม่ใช่ของใหม่แล้วนะครับจริงๆเราว่าจะไม่แกะกล่องแล้วว่าจะซื้อมาแอบใช้เงียบๆไม่ใช่ของใหม่ไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่นะครับแล้วก็เป็นตกรุ่นแล้วด้วยนะแต่ว่าก็นะเอานิดนึงนะครับกันเหนียว <laughs> เพื่อสักวันหนึ่งไม่มีคอนเทนต์จะได้เอามาแบบอัปโหลดอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นการสร้างความมั่นใจด้วยแหละให้กับเพื่อนๆนะครับว่าณวันนี้วันที่ 17 มีนาปี 64 เนี่ยมันเก่าไปหรือเปล่าที่ซื้อเครื่องตกรุ่นแบบนี้อะไรเงี้ยนะฮะราคา 900 เนี่ยนะ 900 มีทอนด้วย รวมส่งแล้วนะน้ำหนักดีมากเลยอ่ะคือบางทีเบาเกินมันก็รู้สึกว่ามันต้องแบบหนักๆนิดนึงกล่องเขาเปิดแบบนี้นะครับแบบสไลด์ แล้วก็เทออกมานี่เป็นตัว ชี้วัดนะครับว่า <laughs> เป็นเทคโนโลยีเก่านะก็คือเป็นพอร์ตแบบ Micro USB นะครับพอร์ต Android รุ่นเก่านะยังไม่ได้เป็น USB-C นะครับก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าหลายอุปกรณ์ของเราในบ้านตอนนี้ก็ยังเป็น Micro USB อยู่ลืมไปว่าเยอะก็เก็บครับ <laughs> เก็บเอาไว้แล้วก็มีตัวเครื่องนะครับเทน้องออกมาทารา สีขาวน่ารักคู่มือนะครับคู่มือรู้สึกว่าจะมีภาษาไทยด้วยหรือเปล่า ใช่นะครับมี4ภาษานะครับมีจีนญี่ปุ่นไทยแล้วก็อังกฤษโอ้แสดงว่าแบบส่งจำหน่ายหลายประเทศนะครับก่อนหน้านี้ที่เรามีอ่ะ ก็คือ ที่ว่าได้มาฟรีนะแล้วแบบ แลกกับการทำโปรโมทให้เขาอะไรเงี้ยนะครับก็ขอบคุณเพื่อนท่านนั้นด้วยนะที่เห็นถึงแสนศักยภาพของเรา <laughs> ตั้งแต่ที่เริ่มทำ YouTube นะครับ มันยี่ห้อ อะไรนะ Paperang นะครับ มีแบตเตอรี่มาให้นะครับ โอเค เราก็เปิดเครื่องละ เดี๋ยวมาทดลองใช้งานกันเลยนะ ก็จับคู่บลูทูธก่อนนะครับ จริงๆเข้าไปที่ตัวแอปก็ได้นะ เข้าไปจับที่ตัวแอปก็ได้นะครับ คือไม่ต้องเข้าไปที่ตั้งค่าแล้วก็บลูทูธอะไรเงี้ย เข้าไปที่แอปเลย แล้วก็ด้วยความเห่อต่างๆนะครับ โหลดแอปมาตั้งแต่ของยังไม่มาถึง <laughs> อันนี้ของเพิ่งมาส่งเลย อันดับแรกก็เลือกภาษานะครับ แล้วก็ตกลง แล้วก็เชื่อมต่อก่อนนะครับ กดรูปหมีสีเขียวๆข้างล่างเนี่ยนะ แล้วก็อันนี้มันก็จะขึ้นชื่ออุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ๆมานะครับ นะเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีชื่อเครื่องอยู่ด้านล่างนะครับ ในแถบสีเหลืองอ่อนๆเนี่ยนะ แล้วเดี๋ยวเราลองพิมพ์ดู เราจะลองเลือกพิมพ์เป็น รูปนะครับ โอเค ก็อันนี้บอกไว้เลยละกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะพิมพ์ใบปะหน้าพัสดุให้ลูกค้าแบบแผ่นใหญ่ๆนะครับ เราก็เลือกเป็นตัวเลข 2 3 4 5เนี่ยนะ แล้วแต่เรานะครับ ยิ่งตัวเลขเยอะมันก็จะยิ่งใหญ่นะครับ มันก็จะพิมพ์ออกมาเป็นเล็กๆเล็กๆเต็มความสามารถของมันนะแต่ว่ามันจะไม่สมบูรณ์นะครับ เราก็จะต้องเอามาปะติดต่อกันอะไรเงี้ยนะ อย่างเช่นอันนี้เราเลือกเป็น2นะครับ มันก็จะมีเส้นประขึ้นมา2เส้นนะครับ เพื่อแบ่งเป็น3ส่วนเนี่ยนะ4ก็จะมีเส้นประขึ้นมา ไม่ใช่เส้นประแบบว่าเส้นทึบเลยอะ4ก็จะมีเส้นทึบขึ้นมา3เส้นนะครับ เพื่อแบ่งออกเป็น4ส่วนนะครับ แล้วก็5ก็มีเส้นทึบขึ้นมา4เส้นนะเพื่อแบ่งตัวกระดาษออกมา5ส่วนนะครับ โอเคเราลืมอะไรรู้ปะลืมใส่กระดาษ <laughs> วิธีการใส่กระดาษนะครับ ก็มันจะมีลูกศรอยู่ตรงนี้ มองเห็นไหม เปิดไฟต่อเนื่องอยู่แล้วมันสว่างเกิน ลูกศรมันจะบอกว่าให้สไลด์อันไหนไปทางไหนนะครับ ก็สไลด์อย่างนี้นะ อันนี้คือข้างบนเนาะสไลด์ไปทางนี้ ก็เปิดขึ้นมา โอเค มันจะมีกระดาษแบบธรรมดาอยู่ในตัวเครื่องอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองกระดาษธรรมดาไปเลยนะครับสำหรับการทดลองพิมพ์ครั้งแรกของเราเนาะแล้วก็กดรูปเครื่องพิมพ์นะครับ ที่มุมขวาบนของจอนะ มันก็จะมีตัวอย่างขึ้นมานะครับ เขาก็จะมีให้เลือกความคมชัดของภาพนะครับอ๋ออันนี้สเปคเครื่องอยู่ที่ 200 dpi นะ dpi ย่อมาจาก dot per inch นะครับ ก็คือมี 200 จุดใน 1 ตารางนิ้วนะครับ ต่อตารางนิ้วนะ เราก็เลือกเป็นแบบเข้ม เลือกเป็นแบบจาง อ่อน อ่ะ โอเค แล้วก็เสร็จแล้วเลือกเสร็จแล้วนะครับ กดปุ่ม รูปเครื่องพิมพ์สีเขียว มุมขวาล่าง มันก็จะพิมพ์ขึ้นมาตืด ก็ได้อยู่นะครับ ได้อยู่คือได้อยู่ <laughs> not bad อ่ะพอใช้นะครับ เสร็จแล้วเราจะฉีกก่อนนะครับหรือจะปริ้นต่อไปเลยก็ได้นะครับที่หน้าจอเนี่ยมันก็จะแนะนำให้เราแบบว่าตัดกระดาษเราค่อยพิมพ์ต่อนะแต่จริงๆเราไม่ต้องตัดก็ได้นะครับเดี๋ยวค่อยเอามาตัดด้วยกรรไกรหรืออะไรก็ได้แต่ว่าถ้าเราตัดตรงเนี้ยตัดตอนเนี้ยมันจะมีฟันของตัวเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยก็สามารถฉีกแบบนี้ได้เลยนะเสร็จแล้วเราก็จะพิมพ์อีกส่วนที่2/2นะครับแล้วก็กดปุ่มสีเขียวคำว่าต่อนะครับ <coughs> ชอบที่มันทำงานเร็วนะครับอันนี้ หลายคนจากที่ไม่เคยรู้เรื่องเทคโนโลยีการพิมพ์เลยนะครับ ก็จะกลายเป็นรู้นะเพราะว่ามันมีเทคโนโลยีนี้ออกมาจำหน่ายนะครับก็คือเป็นเครื่องพิมพ์ที่ไม่ต้องใช้ไม่ต้องเติมหมึกเนาะเพราะว่ามันเป็นเครื่องพิมพ์ที่ใช้ความร้อนนะครับซึ่งจะต้องใช้กับกระดาษเฉพาะนะกระดาษที่ใช้กับภาษาอังกฤษเขาเรียก thermal printer นะก็คือเครื่องพิมพ์ที่ทำงานร่วมกับความร้อนนะก็คือตัวนี้มันจะให้ความร้อนออกมาตามถ้าตรงจุดที่มันเป็นสีดำส่วนที่มันเป็นพิมพ์ออกมาเป็นสีดำบนรูปที่มันเป็นสีดำอะไรตรงนี้มันก็จะให้ความร้อนสูงอะไรเงี้ยนะครับก็ไล่ลงไปนะตรงเทาก็อาจจะแบบความร้อนต่ำลงมาหน่อยเนาะแล้วก็ตรงสีขาวนะครับก็อาจจะมีความร้อนแบบน้อยมากหรือว่าอุ่นๆอะไรประมาณนั้นนะซึ่งหลายคนก็จากที่ไม่เคยทราบก็ทราบกันอย่างดีแล้วนะครับตอนนี้เนาะดังนั้นนะครับคำเตือนเนาะก็ถ้าเกิดว่า <coughs> นี่มันก็จะมาต่อกันแบบนี้แต่มันก็จะมีแกลบอยู่นะครับ เห็นไหมแกลบสีขาวๆเนี่ยเพราะว่าเครื่องมันไม่สามารถปริ้นแบบเต็มหน้าได้นะครับก็เป็นข้อจำกัดของเขา ก็เอาเถอะ900 บาทนะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องระวังนะครับเรื่องของความร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราปริ้นออกมานะครับซึ่งความร้อนมีอยู่ที่ไหนบ้างนี่เลยครับอากาศตอนนี้เลยครับเกือบจะทะลุ40 องศาแล้ว <laughs> แล้วก็นี่แค่การขูดขีดแบบนี้ นี่ แสดงว่าอันนี้กระดาษดีนะครับ กระดาษดีนะแค่การขูดขีดแบบนี้มันก่อให้เกิดความร้อนใช่ไหมครับมันก็จะเกิดเส้นเกิดรอยขึ้นได้นะครับถ้าอยากเห็นภาพชัดเจนนะครับของกระดาษอันนี้นะครับก็เอาไฟแช็กนะหรือว่าเปลวเทียนก็ได้มาลนนะครับไม่ต้องลนให้ถึงกับไหม้นะแค่ให้มันแบบดาดๆโดนความร้อนนะครับก็จะเห็นเลยว่าอ๋อนี่เป็นการทำงานของกระดาษที่ใช้กับเครื่องปริ้นแบบที่ให้ความร้อนหรือว่า thermal printer นะครับโอเคอะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ในส่วนของกระดาษสติกเกอร์นะครับที่แถมมาอย่างมากมาย แล้วเราก็จะใส่เคสด้วยนะฮะ ใส่เคสก่อนใส่เคสก่อนโอ้มันมีสายของมือด้วย อยู่ในนี้นะครับก็เป็นสีโทนเดียวกับ สีเคสซิลิโคนแบบนิ่มๆอย่างนี้นะครับสัญลักษณ์ของ Peripage เนี่ยก็คือรูปหมีนะครับ ถ้าปิดเครื่องมันก็จะมีบอกที่หน้าจอว่าการเชื่อมต่อถูกตัดขาดนะครับอันนี้เรามันเป็นการแบบแกะกล่องพรีวิวเฉยๆเนาะเราก็จะสาธิตการใช้งานพื้นฐานเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ การพิมพ์รูปพิมพ์ข้อความต่างๆอะไรแบบนี้เนาะ ใส่เคสแล้วก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับพอเรากลับมาเปิดเครื่องปุ๊บโดยที่ยังแอปยังไม่ได้ปิดนะ มันก็จะเชื่อมต่ออัตโนมัติเลยไหมหรือว่าเราต้องมากดนั่นโน่นนี่ อ๋อ เราจะต้องมาเลือก โอเค ก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราปิดเครื่องโดยที่ยังอยู่ในแอปนะครับพอเข้ามาใหม่เนี่ยเราจะต้องมากดที่รูปหมี ที่เมนูตรงกลางเนี่ยนะหมีเขียวๆเนี่ยนะครับ นะโอเคอันนี้เนี่ยจะขอพิมพ์เป็นตัวอักษรแล้วกัน นี่เลย พิมพ์ตัวอักษรที่หลังกล่องนี่นะครับ มี QR code ด้วย นี่เดี๋ยวเราจะลองพิมพ์ออกมาแล้วเราจะลองสแกน QR code ดูนะครับว่ามัน ใช้งานได้หรือเปล่ามีฟังก์ชัน OCR ด้วยก็คือการแปลงตัวอักษรที่อยู่ในภาพอะภาพที่มีตัวอักษรน่ะให้มันกลายเป็นตัวอักษรที่สามารถแบบแก้ไขได้อะไรได้ Copy ได้อะไรเงี้ยนะครับ อ้าวยังไม่เปลี่ยนกระดาษนะขอโทษนะทุกคนยิ่งรีบยิ่งช้าว่ะ <laughs> ขอ how to วิธีทำคลิปสั้นๆหน่อยทุกคน <laughs> ทำคลิปแต่ละคลิปนี้ไม่เคยต่ำกว่า10 นาทีเลย อ่ะเดี๋ยวจะลองใช้กระดาษสติกเกอร์ดูนะครับเวลาเปลี่ยนกระดาษนะอย่าเผลอทิ้งไอ้สีเขียวๆนี้ไปนะมันต้องเก็บไว้นะครับมันเป็นแกนที่เอาไว้ กระชับม้วนกระดาษให้มันแน่นนะครับเพราะว่าถ้ามันไม่แน่นเนี่ย เอาจริงอาจจะไม่ต้องถึงขั้นแน่นก็ได้นะแต่ว่ามันจะต้องไม่ใหญ่จนแบบว่าไม่สามารถปิดเครื่องลงไปได้อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งนั่นแหละมันก็อาจจะต้องใช้แกนสีเขียวนี้ช่วยในการที่จะทำให้ม้วนกระดาษมันเล็กลงนะครับเวลาใส่กระดาษเนี่ยรูปบนนี้มันจะบอกว่าให้ใส่ตามนี้เท่านั้นใช่ไหมครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราจะต้องดู การม้วนมาของกระดาษของเราด้วยนะฮะอย่างอันเนี้ย ด้านที่เราสามารถพิมพ์ได้อะมันคือด้านสีขาวใช่ไหมคือด้านนี้ แต่ด้านที่ รูปบนตัวเครื่องนะรูปตรงเนี้ย มันแนะนำอ่ะก็คือใส่อย่างนี้ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นตัวที่มันเรียกว่าอะไรอ่ะกระดาษมันๆที่มันป้องกันเก็บรักษาความเหนียวความกาวของตัวม้วนกระดาษสติกเกอร์เอาไว้นะครับมันเรียกว่ากระดาษอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ดังนั้นเนี่ยในกรณีนี้นะครับในกรณีนี้เราจะใส่แบบนี้เราจะไม่สนรูปตรงนี้นะครับ ใส่ลงไปปึ๊กอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ดึงออกมาให้มันแบบพ้นออกมาไม่ต้องพ้นเยอะนะครับ เสร็จแล้วก็ สไลด์ปิดแต่มันก็ขึ้นไฟเขียวอยู่เนาะ ถ้าขึ้นไฟเขียวก็คือใช้ได้ใช่ปะ โอเค ขึ้นไฟเขียวคือใช้ได้ นะครับแต่ถ้าจะให้ดีก็ให้มันได้ยินเสียงแป๊ก ถ่ายดีเมมก็เต็ม <laughs> เมื่อวานถ่ายคลิปยาว 40 นาทีเอาไปใส่ในถังขยะแล้วแต่ยังไม่เทนะครับมันก็เลยเต็มนะเมื่อสักครู่มันไม่ได้ตามวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์เราคือจะพิมพ์ QR code ออกมาเพื่อทดลองสแกนนะครับเอานี้ เราก็จะพิมพ์ออกมาเลยพิมพ์ ได้อยู่แล้วแหละ เขาใช้กันมาตั้งนมนานนะฮะ ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวเราลองสแกนนะครับ ถ้ามันขึ้นมาข้างบนนะฮะก็แสดงว่าโอเคสแกนผ่านนะครับแต่ว่าเราไม่แล้วก็เสร็จสิ้นการพิมพ์อันนี้ก็คือพิมพ์แบบไซส์ปกตินะครับตามความกว้างขั้นพื้นฐานของน้องเนาะแต่ว่าถ้าเราจะพิมพ์ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับก็สามารถที่จะเลือกเป็น2แบบนี้ได้แต่ว่าอันนี้มันจะมีปัญหานิดนึงก็คือว่ามันจะแบ่งครึ่งของตัว QR code เนาะแล้วเราจะต้องใช้แบบพลังเยอะมากในการที่จะต่อมันแล้วมันไม่คลาดเคลื่อนนะครับ เพราะว่าถ้าแบบต่อผิดแล้วมันก็จะแบบคลาดเคลื่อนมันก็จะสแกนไม่ติดหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าสแกนแล้วกลายเป็นชื่อคนอื่นอะไรเงี้ยเนาะอันนี้ก็คือการฉีกกระดาษ สติกเกอร์นะครับ ก็จะลำบากกว่ากระดาษธรรมดานิดนึงเพราะว่ามันหนากว่านะครับอันนี้คือจะลองฉีกออกมาแล้วก็ติดกับ something ดูนะ หน้าที่นี้ก็คือกล่องที่เขาใส่ของมาให้เรานี่แหละ <laughs> ลองติดนะครับ ก็จะง่ายไปอีกนะครับก่อนหน้านี้เราก็แบบว่าใช้เทปแล้วเทปไม่ใช่เทปใสด้วยเป็นเทปสีก็ต้องติดแบบโอ้ยกระมิดกระเมียนขอบๆอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าไม่กล้าติดทับบาร์โค้ดเดี๋ยวมันจะสแกนไม่ติดเดี๋ยวลองดูว่าสติกเกอร์ชัดไม่ชัดนะครับนี่เห็นไหม อันนี้คือเราใช้เล็บขูด ฟึบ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 เห็นสีปะ สีมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าการที่แบบเล็บมัน ถูไถไปบนกระดาษเนี่ยมันเกิดความร้อนนะครับมันก็เลยเกิดเส้นขึ้นนะอันนี้เห็นชัดเจนเลยแต่ว่าอันนี้ไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราลองแกะกระดาษสติกเกอร์ให้ดูนะครับว่าเป็นสติกเกอร์ที่แบบพอใช้ไหมอะไรไหมถ้าพอใช้เริ่มแกะแล้วนะ ถ้าพอใช้มันจะมีเสียงของการแบบติดนะ ก็พอใช้นะครับ แต่ว่าแกะออกมาแล้วก็คือแบบสะอาดสะอ้านเลย ไม่มีรอยกงรอยกาวอะไร ซึ่งดีหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ไปคิดกันเองนะครับ <laughs> คือทิ้งไว้อะต่อให้เทพมาจากไหนก็คงเสื่อมเหมือนกันนะครับ มันเป็นสัจธรรมของโลกนี้อยู่แล้วเนาะ ความเสื่อมนะคงไม่ต้องคิดถึงว่าเอ้ยมันจะเสื่อมไหมมันจะอะไรไหมเพราะว่าเวลาที่เราส่งเนี่ยเราก็ต้องหลังจากสมมุติเป็น Shopee เนาะหลังจากที่ลูกค้าสั่งของมาเนี่ยเราก็จะต้องรีบทำการกดรับภายในไม่แน่ใจนะครับ ก็คือ 3 วันหรือเปล่า รับเสร็จปุ๊บถ้าเป็นแบบ pick up ก็คือ ขนส่งมารับที่บ้านอะไรเงี้ยเราก็จะต้องทำการนัดภายใน 2 วันนะครับ มันจะมีให้เลือกแค่ 2 วันเท่านั้นก็คือวันพรุ่งนี้กับวันมะรืนนะฮะแค่นั้นนะดังนั้นเนี่ยความเลือนลางของไอตัว ที่มันพิมพ์ออกมานะครับ จากการที่มันมีความร้อนเอยอะไรเอยนะครับ มาทำให้มันเลือนลางอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ต้องคิดมากประมาณนั้นเนาะส่วนการพิมพ์รูปนะครับ ถ้าเกิดว่าคิดว่าเอ้ยพิมพ์รูปแล้วมันจะแบบอยู่คงทนตลอดกาลนานเทินตลอดไปอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้นะครับ แต่ว่าพิมพ์ออกมาให้ดูว่าเล่นๆขำๆพิมพ์ออกมาเป็นแบบหลักฐานนั่นนี่อะไรเงี้ยหรือว่าพิมพ์นามบัตรชั่วคราวอะไรเงี้ยซึ่งตัวเนี้ยตัวแอปของเขาเนี่ยมี template นะครับสำหรับนามบัตรให้ด้วยนะครับ ก็ลองไปเล่นๆกันดูแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับในส่วนของการแกะกล่องรีวิวและทดลองใช้เบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับเครื่องพิมพ์แบบพกพา Peripage รุ่น A6 นะครับ สีขาวเนาะใส่เข้าไปในเคส ซิลิโคนนิ่มสีฟ้า <laughs> ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ